เธอแว่นของตัวไหนอะ ตัวน้ำตาลชมพูเอาละ ตัวสีอะไรอะที่มีแว่นอะ โอ้ยน่ารักมากซุปเปอร์ น้ำตาล แว่นของตัวสีน้ำตาลพี่พีท
พี่ก็อันนี้ขยับได้ด้วย
อย่าไป อย่าไปขยับมันเยอะ
มา
เดี๋ยวมันพัง
เป็นเด็กหลงของเล่นเลย
พี่พี
โอเคครับ
ท มันนานแล้วเนี้ย
น้องนอนตรงนี้ก่อนนะ
เหมาะอยู่บ้านพี่พีทมาก แล้วหนูตั้งไว้เนี่ยมันขึ้นลงมา ห่วงของใช่เหมือนพี่พีทเลย
ไม่จริงเลย
พี่พีทจมูกลอก
ใครทำเขาไม่ได้แตะเลยนะตัวนั้นน่ะ
ไม่ใช่ดูดิ
นิดเดียวไม่เป็นไร ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้จับต้องห่วงของ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ยืนตรงตรงกระจกสีดำปีสวยเลยนะ
อ๋อฝันดีครับเขาบอกว่าวันนี้หนูนอนแล้วนะแพ้ท้องหนักมาก
เอ็นดูอ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาใหม่นะ
เอานะน้องใส่ไหม
ใส่ให้เขา
ไม่เป็นไรพี่พิงมีตังค์ซื้อคืนอยู่ละ
แหม
เท่อะแล้วตัวสุดท้าย ทำไมไม่มีกล่องวะ
อ๋อ
มีสามสีหนูเก็บสามสีเลย ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรสักคำ
แว่นของตัวชมพูใช่ปะเนี่ย น่ารักมากพี่จุ๋ม
ของนี้ทำไม่เอาเลยเนาะ
ตัวนี้น่ารักสุดตัวสีน้ำตาล
ถูกต้องถูกต้อง เฮ้ย ขาข้างนี้เป็นไรอ่ะ อุ้ยน่ารักมากพี่พีท น่ารักมาก
<laughs>
หลับก่อนลูก เดี๋ยวก่อนจะโดนเฟี้ยงทิ้ง น่ารักไหมให้ดูอันนี้ว่าน่ารักไหม
น่ารักบอกว่าน่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะพูดกัน น่ารักไหมคะ พูดว่าน่ารักไหมคะ พูดว่าน่ารักไหมคะ เร็วๆ
ใช่มีมืออยู่ในมีมีมืออยู่ในกล่องทุกอันเลย
น่ารักไหมคะ
จ้า
อะไรล่ะ
น่ารักจ้า
ไม่บอกว่าน่ารักไหม
น่ารักค่ะ
<laughs> นี่ไงเขาจะเอามือไปวางบนหัว
พี่จุ๋มหนีไปเขาบอก ก็มองเม็ดเยอะมากมันเม็ดมันเยอะได้กว่านี้อีกเก็บไปก่อนเอาแค่พอประมาณ พี่พี่จุ๋มน่ารักมากเลยอ่ะ ตั้งไหนดีอ่ะพี่พีท
เพราะว่าต้องหาฐานไม่งั้นนะสักพักหนึ่งขามจะหักข้อต่อมันมันงอกแงกมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมทำไมเขาตอบเขาเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นตุ๊กตาชุดผ้าแต่ก่อนไงแล้วขามันข้อต่อมันไม่แข็งแรง
โอ้
ต้องหาฐานไม่งั้นนะ
หาทำไงอ่ะซื้อที่ไหนอ่ะ
เต็มเลยเดี๋ยวหาให้ฐานชุดผ้า
มันแบบแปะแปะไว้เลยใช่ไหมคะ
เพราะผมมีด้วยนะ
โอ้ขามันดีค่ะ นี่ฝาก
แต่มันยืนได้เนอะ
ฝากไว้บ้านคุณพีทเนี่ยตรงนี้
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวบ้านเราเสร็จยังบ้านยังไม่เสร็จอ่ะ
สวยดิ ไม่อยู่นาน
หรือว่าเราจะเอาไปบ้านเราเลย
มันมีที่มันเก็บได้เวลาสูงๆนะ
มันเป็นตุ๊กตาเก่าปะ คือไม่มีความรู้นะแต่ว่าเห็นเราซื้อมาตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แกะออกมาเฉยแล้วเห็นว่ามาบ้านพี่ก็เลยแบบแกะน้องออกมาซะหน่อย
เขามีมืออยู่นี่เหรอ
เขามีฐานเขามีฐานอยู่บ้านนึงแล้วเดี๋ยวไปเอาให้นะ
หูเหมือนมีตำหนิสีขาว
ฮะ ไปวางตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวกลับมานะครับทุกคน
ไปไหน
ไปวางคอมแมนเดอรี่
ทับเลย
เอามันเปิดดูอย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่อยากแกะ เนี่ย ล้ม ตั้งกล่อง
ไม่แหว่งค่ะ หูไม่แหว่งแต่ตัวนี้มีตำหนิ
อารมณ์กล่อง
ไหน นั่นหยิบมาจากอันนี้เปล่า
ใช่ เหมือนกันไหม
ของคนละตัว
มือกัน นี่สองสีเนี่ย อันนี้ของสีชมพู มือขาว
หนูว่าเพราะมันดูขามันดูไม่ค่อยดีเพราะว่ากล่องมันเล็กกว่าตัวมันบ้างแล้วมันต้องนั่งมาปะ หรือว่าไม่เกี่ยว
เกี่ยวสิบห้าปีอยู่แล้ว
หรอ ทำไมพี่พีทรู้เรื่องเยอะจังอะ
เห็นไหม
ชุดอะไรนะ
ของเล่นชุดผ้า
จัดโปรลิฟให้หน่อย
กล่องมันอยู่นู่นป้าพี่บุ๋ม
โอลิฟเหรอครับ
น้องนั่งนานเลยไม่มีแรง ไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าตัวชมพูอ่ะไอ้นี่ไปแล้ว
กล่องมันอีกอันนึงไม่มีกล่องใช่ไหม
อันนี้ไม่มีกล่องอันนี้มีเป็นแค่อย่างนี้อ่ะใส่ถุงนี้แล้วก็ใส่ถุงขาวมันแค่นั้นเอง
เอาหรอ ตอนนี้ไม่มีกล่อง
ใช่มาเอาเอาที่นั่นเขาห่อชมพูมั้งชมพูดูใหม่สุดในบรรดาทุกอัน
อ่ะ เอาสีชมพูแล้วคุณข้าวหอมอย่างนี้
เขาห่อตัวน้องมา
แค่นี้นะ
สีน้ำตาลน่ารักสุด ถ้าใครแบบจะเก็บก็เก็บแต่สีน้ำตาลก็พอป่ะ หนูก็แบบ ไม่ขนาดนั้น ตกลงแว่นนี้ของสีอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไป search ดูน่าจะชมพูนะ ไม่ได้หรอกชมพูน่ารักจังเลยอะลูกเดี๋ยวรอบ้านเสร็จก่อนนะดูดิดูเล็บเล็บน้องดิ พี่พีเมื่อกี้มันห่อมาไงนะ ต้องห่อมาไงนะ หรือว่าพอห่อจมูกน้องเลยลอกเนี่ยเราไม่ห่อแล้วไหมไม่ห่อดีกว่า
มันไม่ต้องถ้ามันอยู่ในกล่องแล้วไม่ต้องห่อก็ได้ ที่ถุงของเขาเองเหรอ
น่ารักมาก ใช่สีขาวมาแบบนั้นเลย อะ ไม่รู้ทำไมมันมา
ใช่ไหม
อ๋อมันใส่ถุงขาวสีขาวมันใส่ในถุงนั้นอีกทีหนึ่ง
จะบอกว่า
นั่นจูชมพูจุ๋ม
ฮะ
ชมพูมีกล่องหมายถึงถุงขาวใส่อันนี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อใส่นี่ทีนึง
จะบอกว่าอะไรคะ
จะบอกว่าไม่มีของเล่นเด็กผู้หญิงเลยครับพยายามไปหาแล้ว
อ๋อ
จะเอามาอวดทุกคนแต่ว่าไม่มีของเล่นเด็กผู้หญิง
ไม่อวดเราเพราะอยากให้พีทไปนอนหรอก คนเขาเป็นห่วงสุขภาพพี่พีกัน
วันนี้ไม่ได้ขายอะไรนะครับ
มานั่งเล่นด้วยเฉย
มา มาทักทายแล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว
พีทไปเดี๋ยวผมอยู่เอง อยากได้พวงกุญแจพี่พีท กำไรไม่ได้ทำเองค่ะ อันนี้ใส่อะไรมานะพี่พีท
ไม่ได้ใส่ตัวมันตัวมันถูกพันมาด้วยเนี่ย พันมาด้วยไอ้แรปหัวอาหารนะ
ไม่แรปแล้ว
อย่าเออไม่แรปเดี๋ยวสีมันลอก
ไอตัวนั้นอะแรปห่ออาหารมาสี่รอบ
มันกินกินนี่ไป
น่ารักมากตัวนี้ตอนแรกหนูคิดว่ามันตัวใหญ่กว่านี้ด้วยหนูเพิ่งเห็นพร้อมพี่พีทวันนี้เลยเนี่ย
มันอยู่ในถุงนี้ปะ
ใช่จ้ะ เพิ่งเห็นวันนี้ตัวจริงแบบเพิ่งเห็นวันนี้เลยอะ
มีถุงนี้ไหมคะ
หมดแล้ว ห้องอากาศที่ติดตัวพี่พีก็ใส่เขาใส่จนติดค่ะ เขาใส่จนติด
อะไรหรอ
ที่คอพี่พีคืออะไร พี่พีที่คอพี่พีคืออะไร
ที่ฟอกอากาศครับซื้อมาตั้งแต่ช่วงโควิด แล้วก็เลยยังใส่อยู่
มันไม่ได้ห้อยพี่จุ๋มมันเป็นสร้อยคอน้อง
ดูสิ นะ เขาใส่ผมก็ได้นี่ไง
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยเล่นว่า
เขาใส่ผมก็ได้คุณบุ๋ม
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแกะเฟอร์บี้ตัวใหญ่ให้ดูนะครับ
นี่มาดูทางนี้ นี่เห็นปะเขาร้อยใส่ผม
เขาไม่ได้ร้อยใส่ผมเขาติดผมน้องเฉยๆแต่นี่เขาร้อยเป็นข้อสร้อยคอน้องนี่ไง
ฮะ เอาเหรอ